ครับวันนี้ก็ตลาดหนองพอกครับวันที่สอง มิถุนายนครับเป็นวันจันทร์ครับ เปิดนัดที่สองแล้วครับหนองพอกนี่เปิดนัดที่สองแล้ว ต่อไปนัดต่อไปก็คงสิหลายครับเพราะว่าคนก็เพิ่งรู้จักว่าตลาดเปิดแล้วครับ ตลาดเปิด คงสิรู้จักแล้วคงสิหลายกว่านี้ครับ ฟ้าฝนบ่ตกบ่ลง ตกฝนลงมากก็ใครอยู่ ฝนตกฝนลงมากก็ บ่ใครมีพ่อค้าเข้ามา นัดต่อไปคงสิหลายอยู่ครับนัดต่อไปคงสิหลาย นัดนี้ก็หลายเป็นนัดที่นัดที่นัดที่สามครับนัดที่สาม ก็พอสมควรอยู่ หลายพอสมควรพ่อค้าเข้ามาอยู่งัวควายก็เข้ามา นัดนัดต่อไปก็คงสิ หลายขึ้นกว่านี้ ครับผมฝนบ่ตกบ่ลงก็ งัวควายเข้ามาหลายคือเก่า นี่เป็นนัดที่หัวต้นนัดที่สองหลังจากที่ปิด สนามมาสองอาทิตย์ อาทิตย์ที่สามก็คงจะเริ่มมา
เอาเนี่ยมาเอาเนี่ย
คงจะเริ่มมาอาทิตย์ที่สามก็หนาตาจะหน่อย
เจ้าว่าไงเป็นไปอีกแบบลุง
นี่
ไอ้คอยแก้
โอ้ยอย่ามันอย่าพอลุกขึ้นมากกว่าจะอายเล่า
<laughs> เอาเถอะ
บ่ได้กูมือมันยากหลายกูมือมันก็เลยบ่ได้เอามาใหม่จะหาเงินเอาเอง
นี่นี่เอาแต่ค่าทอนหมื่นกว่าบาท
มึงเนี้ยลูกก็หมื่นหมื่นกว่าบาทเนาะ
นี่
สุกไปซื้อแต่อีหัวโลดหนึ่งสิครับจำไม่ลูกหกหมื่นหาเนาะส่งเนาะ
เอาไว้ เอ้ยเจ็ดเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเข้าไปเบิ่งน้ำกันเลย
โอ้ยอ่อนซ่อนเลย
นี่
อัน
ได้ยินป่ะเดี๋ยวนี้ข่อยเซาสี่สิบเจ็ดร้อยหมื่นสี่พันเจ็ด
นี่
ที่นี่ไก่ข่อยหมื่นเอ็ด
ไอ้ง่วงหมื่นเอ็ดหมื่นสองคนเลยจะอายว่ากูมือ มือหนึ่งก็ไปคนตัวค้ำอยู่ค้ำเตย เก้าสิบห้านะเก้าสิบเจ็ดนะ ยุคนี้มีบางหันขึ้นบ้าน ราคามันไม่ยุคนี้ แต่ว่าของห้องยังใครเนาะยังยังราคาอยู่
ไปลุงแหวงเอาไปไป
ยังยังราคาเลยอยู่
ลุงแหวง เอาเจ็ดพันไป
มื้ออื่นก็สิไปเล่นอยู่ แต่ว่าคุยกับเอาไส้เล่นอยู่เดี๋ยวเราคนหน่อยนึง แหงบอกแห้งกว่าเก่าบัด ถึงเรา โอ้เดี๋ยวจะสงงามเนาะ
ไปเอาคู่นี่ไปหัวโล้นทั้งคู่นี่
โอ้ย
คอยเจอสามเจ็ด จับอันนี้โลด
ว่าพวกราคาพันไว้ให้ดอกเดี๋ยวสิราคามีลงก่อน
เนี่ยหนัง
ราคาอยู่ที่ สิบสี่ห้าร้อย สี่สิบห้าไป
คอยจะเอาเงิน คอยห้อง
โอ้ยเนาะ
เนี่ยหนังดีพ่อมึงว่าได้ลูกแล้ว
ราคา อืม ความใหญ่ความยาวสูงร้อยร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ ยาวได้ครับราคา สี่พันปลายหมื่นสี่พันห้าร้อย
เพราะว่างัวแยกลูกนุ่มอยู่
อืม ราคานี่ครับพ่อเบิ่งพ่อเลี้ยงเนาะ ตลาดก็ตื่นก็อยู่คำเตยอยู่คำเตยอยู่ราคาอยู่หลายอยู่
นุ่มกับงามพร้อม
นัดต่อไปคงสิหนากว่านี้ดอก นี่นัดนี้หนึ่งนัดที่สอง